สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ตอนนี้เรามามากินแหนมเนืองอยู่ที่อุดรนะครับ
โอ้ยถ้าถ้าไม่ได้มา
แม่กับคุณพ่อเราพามาเลี้ยงเนาะ
ถ้ามาถ้าไม่ได้มาเป็นหมอลำนี่ไม่ได้กินได้เนี่ย
นี่วันนี้เรามากันหลายคนเด้อครับผม
มันเป็นมีโอกาสได้กินเนี่ยผมมีแบบ
มาดูนะครับแหนมเนืองน่ากินมากๆเลยนะครับ
อันนี้พวกคุณหนุ่ย
โอ้เก็บเงินเอามาเบิ่งเลยเด้อ
เขาเขาเฮ็ดที่ร้านเขาไปไกล
เออถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
เป็นหัว
แล้ว
เอาหัวออกมาเนี่ยควร
เอาหัวออกมาเนี่ยมาเดียวเอาหัวออกมาเนี่ยมาเอาหัวออกมาเนี่ย
เอามันถอดหัวติ
ถอดหัวออกมาดูหน่อย
ตอนนี้เขาก็มาอยู่นี่
วันนี้เตรียมพร้อม
อันนี้ร้านนี้ยังนี่ครับ ร้านนี้ยังก็ครับ
ที่
ยาอะไรยาอะไรร้านอะไรก่อนร้านอะไรก่อน ที
วีที
วี ที อุดรนะครับ
เพื่อนเด็กเสิร์ฟเรา
สาขาเส้นเส้นทางออกเส้นทางออกอ่าไปขอนแก่นนะพี่น้องครับ
ถ้าออกไปขอนแก่น
ทางออกไปขอนแก่นไหไหใหญ่ๆดอก
ไอเออจากไอใหญ่มาก
ครับจากถนนมิตรภาพไปขอนแก่นนะครับ นี่ขอบคุณคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะครับผม
พี่หนุ่ยกับพี่จอย
คุณแม่หน่วยกับแม่จอยกับบับไก่อร่อยแซ่บ
ที่ ถ้าแบบถ้าแบบกระเทียมไม่
มาแลกกินกับบับไก่ต่ออีกนะครับ
นี่ทั้งรถเนี่ย ไก่กับอยู่ทั้งรถเนี่ยในแป้งเขานี่ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
นี่ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาแลกเจอกันอีก
มันเป็นแบบมันเป็นแบบไหนก่อน
เป็นม้วนๆนะใส่
อ๋อ โอ้ที่ว่าเป็นที่ว่าแล้วก็หั่นแล้วก็มีขนมปังมีอะไรนั่นเหรอโอ้
เดี๋ยวเย็นนี้จะให้เจ๊พวงมณีไปขายกระบับไก่นะครับ
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นแต่เป็นอาหารอาหรับ
เออ
เออโอ้
เจ้าไปขายกระบับไก่ได้มาแลก
เอาดิได้ได้ได้แรงจะแต่งตัวเพราะว่าจะไปพบปะ เอฟ ซี หน้าหน้าห้างอยู่
โอ
ช่วง้ไอ้ตั้งแต่หกหกหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
เดี๋ยวเข้าไปรอนะ
โอ้โห
ไปเลาะได้เพราะว่าพ่อบอสโจให้ไลฟ์สองรอบรอบละชั่วโมงก็วันนั้นน่ะหนูไลฟ์ทั้งสองรอบ
เราดังแล้วเราดังอยู่
ใช่แล้วก็เจอ เอฟ ซี เยอะมากเลยใช่
หนาเราใส่ใส่เนาะหนาแบบ
ไม่ใส่คาตากแดดแม่ตอนมากรุงเทพใหม่ๆวันที่หนึ่งที่สองเราใส่มากกว่านี้เนาะตอนนี้หน้าแหลมหน้าดำหมดแล้ว
วันนี้มายังก่อนมือนี่
นี่มายังก่อน
นี่มายังก่อนไม่กินของที่ไหน
ไม่กิน วี ไอ พี ค่ะพี่น้องเนี่ยร้านหลัง
วี ไอ พี
มองมองมาหน่อยมองมาหน่อยทุกคนมองมาหน่อยหนึ่งสอง
อืม
อ่าโอเค
ขอบคุณแม่กับพ่อด้วยนะครับ
สู้ๆค่ะ
รวยๆเฮงๆปังๆครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง
วันนี้มาเล่นอยู่อุดรเนาะ
เบิ่งเด้อครับ
พอดีเนาะ
ขอบคุณครับ
สามข้าวเด้อ
ก่อนสิไปนามาหลังเข้าไปนำโคกก่อนครบแล้วครับเนี่ยครบแล้ว
โคกครับได้เลยครับ
เอาพี่ปอมแปม
มาผมน้ำปลาก็ได้
นี่ยัง
ปีนลงแล้วบัดนี้ โอ้กินก้อนหมูแล้วครับพี่น้องเขา
ผมกี่อัดคลิปไปนะครับ
บอกแล้วครับ
รอชั่วโมงกว่าๆกันเลยก็ได้อัพพี่น้องใน
นี่
นี่บุญเลยจะได้มาพอกันเนาะพ่อเนาะโอ้แต่ผมมีบุญมาได้มาพอกันนี่นี่ มีบุญนะ ไอ้ตัวนี่บุญก็จะได้มาพอกันนะ
อร่อยน่าอร่อยมากเลยทุกคน
ได้กลับเลยได้กลับ
ผู้ใดผ่านมาทางอุดรต้องมาแวะด้วยครับ
ไปน้ำตลอด ไปน้ำตลอด
ดูเขาวงการมันก็
เอาเดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปลงทุนอีกชุดหนึ่ง เอาพุ่นจะพาจากกันเจ้างานกันแล้วกันนะครับเนาะ
นี่เลยมามามาดูดูด้วยจ้ะมาเหมาเหมาแล้วเหมา
ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกันแล้วกันนะครับผม ไปแล้วลงทุนเหรอ
ว่ากัน ที่มาเมาไปเรียกทางเวที
รายการเลยครับ
อุดรทักทายกันได้เด้อครับแจ้งกันนะ
อะไรบ้าง
อันนี้มันคือเพิ่น
เพิ่นได้กินหน่อยตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเด้อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วครับบ้างไปตรงข้างๆกันล่ะนี่เป็นแมนแมนเอาวะ หลายแห้งดีจะกินเลย
กินตรงนี้ มันจะอร่อยไง
อ๋อ
การใช้ชอบมากินกับที่
คนนะ
เอารถเช่าไปเอารถ
อันนี้คือเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดดี
เพื่อนนั่งรถแม่ตัวนั่งรถมากินยาสองเม็ดมายาแก้วินรถเมาเลยถ้านั่งรถมาตัวแรกเมาอยู่ตอนหมูสองมือสามารถ
เลิกกินแล้ว
อ๋อ เพิ่นห่อไว้แบบนี้
มาไม่ติดหลับก่อนนะรถบัสนอน
เจ้าน้อยเขาจังลุย
ของของวันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
กินตอนกลางคืน
ตอนตะก่อนนะมีอยู่สาขาทางในไหมครับ ครับ
สาขาแรก
สาขานั่นล่ะผมก็กินได้อยู่หั่นล่ะครับบ่เคยเข้ามาบ่เคยมากินทางนี้ครับบ่ครับ แต่ว่าขับรถผ่านตลอดแต่ว่าบ่เคยจอดกิน แม่นครับ ผ่านดู
สังเกตอะไรไหม
กินแล้วครับ
ไอโฟนสิบเจ็ดเห็นไหมน่ะ
ได้คนสิบเจ็ด
ที่เราก็จะเจ็ดแล้วครับ
อุ้ย
เกตอะไรไหม
เกตเกตเกต
ปาดปอมแปมปาด
คำใหญ่มากเลย
ชุ่มก็ได้
ปาดปอมแปมกินไปจะแซ่บเนาะ
แปมแปมแปม
แปมเขาไม่ได้กิน
แปมบอกว่าไม่หิวใช่ไหม
เขายัด
เอายัด
แปมไม่หิวแล้วเนี่ย
กินเลยกินเลย
ไปกินเลยค่ะ
เอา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 
เอามันครบก่อนเอามันครบก่อน
เอาเอาเอาเชิญเชิญ
ก่อนเลยกินก่อน
บอกอยู่ในนี่บ่สาขานี่บ่ โอ้อะไร
เสาร์อาทิตย์มันหมองหวานนะ
อันนี้วันวันธรรมดาเนาะ
มันราคาเนี่ย
เบิ่งน้ำจิ้มเพิ่นนะครับพี่น้องครับกรุบกริบมากเลยนะครับผมโอ้ย
สอนวิธีกินนะ
อันนี้ว่าอันนี้
เอาใส่ปากแล้วก็ยำครับวิธีกินครับ
พวกนี้ไหม
อันเดียวกันอันเดียวกัน อันนั้นสาขาแรกมันบ่ครับ
ราคาแรก
โอ้ จนเพิ่นรวยเนาะ โอ้ยรวยแล้วเนาะ
นี่สนามบิน
อันนี้คืออะไรครับคุณกันชัยครับ เขาเรียกว่า
เปียไหม
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
นี่คือชิมนะครับชิม อื้อหือ
เกิดมากกับเด็กกินรวมในเมืองอุดรเพราะว่า ลูกอยู่ตรงข้ามบ้าน
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
ไปดู ยี่ปีแล้วลูก
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าว
ลองดูลูกกุ้งนะ
ไม่ได้กินข้าวนาน ร่วมกลุ่ม หาไปที่ดอนบอกเลย
เม็ดหนึ่งไปเลย เรามันสาย ชีส เม็ดนึงโอ้
เจ้าว่าเก็บของเลยมัน
จ้าเอาเลยแม่ไทย โดนแม่จะได้พอเลย
โอ้ยไปพอถึงนั้นน่ะ
อืม
ใครใครจะกินกับแป้งก็กินนะคะใครใครจะกิน
พี่น้องอาจจะว่ามันนี่คือไม่ได้เบิ่งคลิปอัพอัพอยู่ด้วยครับอัพบ่ได้
ทำอะไรครับ
ดำเนินการแต่ผมโดนเราดับดับ
พัดบอมแบมฉันทายว่าท่านเธอกินไหม
ดำเนินการแต่โดน
ตอนเธอยัดใส่ปากแม่ทายว่าท่านแม่กินไหมเนี่ย
มันไป
ไอ้คลิปเบี้ยวไหม ตอนบูมไหมเจอไหมเรียวไหมเรียวมันสาไหม
เต้เต้เต้บอกเต้ตีนแม่เรียกเต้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 
เขาต้องกินผัก
ไปเส้นตีนไหมเต้เต้เต้
เลยพี่น้องกินข้าวเที่ยงไปเนาะกินข้าวเที่ยงกันอย่างเนาะเนาะ ปกติกินหยาเอาเห็นบอก
กินผักกินยากินผักกินยาบ้านแม่งบงเนาะให้เฮาเนาะ
ผักเขาปลูกเองเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติเรากินได้หยา
มันว่าเออ นี่มัน
คู่นี้จบข่าวเลย แล้วสดก็ลบทิ้งนะครับ
เรียนเสียงเนาะ
ทิ้งหมดละ
อร่อยมากเลยแม่
อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อมันมีตรงนู้นด้วย
อันนี้อะไร
สามสัตว์
อร่อย
ครับพี่หนุ่ย
ยังหาที่วางยังไม่ได้เลย ปาดเอาพี่น้องพอกันที่นาครับ สวัสดีครับผม
ใส่ตุ่มมาหมามึงดิ
โอ้
เอาเดี๋ยวก็เอาไปเลย
แม่นว่า